Some respect, Mister Morgan.
บ้างนะคุณมอร์แกน
Mind away, Rev.
จิตลอยละลิ้วแล้ว สาธุ
Still here then?
ยังอยู่เหรอ
I owe you.
ฉันเป็นหนี้นาย
Yeah. And you'll pay me.
เป็นหนี้ก็ต้องใช้นะ
For the moment, just rest.
แต่ตอน นี้ พักไปก่อนเถอะ
Arthur,
อาเธอร์
I think it's time for the train.
ได้เวลาปล้นรถไฟแล้ว
Want me to come? Of course I do.
ให้ไปด้วยไหม แน่นอน แต่ตอน นี้
Look at you. I was always ugly, Dutch.
ดูสภาพแก ก่อน ผมมันขี้เลอยู่แล้ว
It's just a scratch. Don't lie still, son.
นี่แค่รอยถลอกนอนลงไอ้ ลูกชาย
Hello, Abigail.
หวัดดี
Jack.
ดัตแจ็คกี้
The boy wanted to see you, John.
ฉันอยากจะเจอเธอนะจอห์น
You see me now.
ก็เห็นแล้วนี่
Or what's left of me.
จะดูอะไรอีกอะ
What about you?
แล้วเธอล่ะ
Guess I was hoping to see a corpse.
คิดว่าจะเป็นศพแล้วซะอีก
Bide your time. I see plenty of them.
รอหน่อย แล้วกัน อีกไม่ นานหรอก
You're a rotten man, John Marston.
นายมันน่ารังเกียจจอห์น
He is an idiot, Abigail. We all know it.
นี่มันงี่เง่าไปเกี้ยว เราทุกคนรู้ดี
Now,
เอาละ คนคุมรางรถไฟ
railway men. Bill, now you ride ahead and set the charge at the water tower just before the tunnel.
บิล นายล่วงหน้าไปก่อนไปเตรียม ระเบิด ตรงแท้งเก็บน้ำก่อนจะถึงอุโมงค์ไม่มี ปัญหา
Why are we doing this?
ทำไมเราต้องไปปล้นด้วย
Weather's breaking, we could leave.
อากาศ เปิดแล้วเราควร
I, I thought we was lying low.
รีบไปนึกว่าจะ
Yeah,
รีบกดดานซะอีก
come on. What do you want from me, Hosea?
เราต้องการอะไรจากฉัน
I just don't want any more folks to die, Dutch.
ฉันแค่อยากไม่ อยากเห็นใครตายอีก
We're living, Hosea. We're living.
เรา ยังอยู่โฮเซ่
Look at me.
ดู
We're living.
เราไม่เป็นไร
Even you. But we need money.
นายด้วย เราต้องการเงิน ทุกอย่างที่เรามีตอนนี้
Everything we have's in Blackwater. You fancy heading back there?
อยู่ที่แบ็กวอ เตอร์นายบ้าพอจะกลับไปไหมล่ะ
No.
ไม่
Listen, Dutch, I ain't trying to undermine you.
ฟังนะดัต
I just...
ฉันไม่อยากขัดใจหรอก ฉัน แค่
I just want to stick to the plan, which was to lie low, then head back out west.
ฉันอยาก ให้เราเดินทาง ไปกบดานที่ตะวันตก
Now,
แต่มาตอนนี้
suddenly we're about to rob a train.
เราจะปล้นรถไฟแล้วพวกเรามีทางเลือกอะไรล่ะ
What choice have we got?
Leviticus Cornwall's no joke, Dutch.
อ่าเลดี้พิฮัตซื่ออะไรสักอย่างหายากชิบหาย
Well, who is Leviticus Cornwall?
He's a big
เจ้าของธุรกิจทางเดินรถไฟ
railway magnate, sugar dealer, oil man.
โรงงานน้ำตาลแล้วก็น้ำมัน
Well, how good for him.
เขาดูใช้ได้เลย นะ
Sounds like he has more than enough to share.
ดูแล้วคง มีเงินมากพอที่จะแบ่งคนอื่นนะดัต
Dutch!
สุภาพบุรุษ
Gentlemen, it is time to make something of ourselves.
ได้เวลา สร้างชื่อให้ตัวเองแล้ว
Get your horses ready.
เตรียมมาให้ดี
We have a train to rob.
เพราะเรามีรถไฟต้องไปปล้น ไปปล้นรถไฟ คนหนึ่งก็ไม่ ไม่อยากไปปล้นนะครับ อยากไปหาที่กบดาน
Everyone ready?
แต่นี่ก็จะ ปล้นอย่างเดียว
All right,
เลย
let's head out.
ว่าธรรมดาเนาะโจรนี่ไปตามดัสไป อยู่ไกลหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยรางรถไฟเอาละสุภาพบุรุษ
Okay, gentlemen, listen up,
ทุกคนฟังให้ดี
all of you. According to the information so kindly provided to us by the O'Driscolls, the train will be coming north from Big Valley.
ข้อมูลที่เราได้มาจากสมุนของโอดิส โก รถไฟจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือจากบิ๊กวัลเล่
We're gonna pick it off after it crosses the border into the Grizzlies.
เราจะ รอดักปล้นหลังจากนั้น อ่าหลังจากเริ่มเข้าเขต กริซลี่แล้ว
There's a raised spot there that should give us good vantage.
พื้นที่ตรง นั้นเหมาะมาก ที่จะทำให้เราได้เปรียบ
Charles, you'll keep lookout for any outriders.
ชา วนายคอยดูอย่าให้ใครผ่านเข้ามา
How's that hand, by the way?
แล้วมือ นายเป็นไงบ้าง
I'll be fine.
มือไม่เป็นไรละ
Good.
เยี่ยม
I'll take the driver and engineer, then run point.
ฉันจะไป จัดการ กับคนขับกับช่างเครื่อง
Lenny, And Javier,
เลนนี่กับฮาเวีย
you two take the front cars, deal with any guards.
นายสองคนจัดการที่ตู้แรก แล้วก็จัดการกับพวกการ์ดด้วยอา
Arthur and Micah, you head straight for the back.
เธอร์กับไม ก้านายสองคนไปที่ท้าย ขบวน
That's what we're after.
นั่นคือที่เรามองหาโบกี้
Mister Cornwall's private car.
ส่วนตัวของคุณคอนวอล
You and me, Morgan.
นายกับฉันสินะเยี่ยม
Great. Have you got a problem with that?
นายมีปัญหาไหม ล่ะ
Not if you keep your head for once.
คงไม่หรอก ถ้านาย ทำงานเป็น
You worry about yourself, huh?
เป็นห่วงตัวเองเหอะ
Enough!
พอแล้วนะ
After Bill blows the tracks, we're gonna need to move fast.
หลังจากที่บิว ระเบิดทางแล้ว พ วกเราต้องรีบเร่งมือ
Is everyone clear on what they're doing?
ทุกคนเข้าใจ หน้าที่แล้วนะ
Yep.
ใช่
Crystal. Yes, boss.
ชัดเจน
Good.
ดี ทีนี้เร็วเข้า
Now come on.
ไปกันครับถึงไหนแล้วเนาะไกลอยู่นะเนี่ย ไปเดี๋ยวถ้ามันนานจริงเดี๋ยวยังไงผม <laughs> ตัดไปตอนถึงรางรถไฟเลยก็แล้วกันถ้าเกิดมันนานจริงนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ดูคัตซีนไปก่อนนะครับ ขี่ม้ายาวๆไป อ่ะตรงนี้
Out of the snow, finally.
ในที่สุด ได้ออกจากหิมะสัก ที
Feels good, doesn't it?
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
But we need to get this done fast now it's thawing,
แต่เราต้องรีบจัดการให้ จบหิมะกำลังละลาย ก่อนที่จะมีคนขึ้น
before anyone gets up here after us.
มาตามหาเราบนเขาอะนะ
Oh, look at you boys.
ดูพวกนายสิเห็นไหม
See? This is what I call a crew.
นี่แหละที่เรียกว่าทีม ไมก้า เบล
Micah Bell,
ชาวสมิธ
Charles Smith,
อาเธอร์ มอร์แกน ฮาเวียร์
Arthur Morgan,
เอสเคล่า
Javier Escuela, and what about young Lenny here?
แล้วไหนจะหนุ่มน้อยเลนนี่นักรบตัวจริงทั้ง
Always the first man on his horse.
นั้น
Just happy we're back at it, Dutch.
ดีใจที่ได้กลับมาลุยดัต
You sure you're ready for this, kid?
นาย แน่ใจว่าพร้อมนะเด็ก น้อย
Of course I'm ready.
แน่นอนฉันพร้อม
Just stay calm.
ตั้งสติสมาธิไว้
Keep your eyes sharp. That goes for all of you.
นายทุกคนด้วยอย่าทำพลาดเด็ดขาด
No mistakes. Not again.
So we do this,
พอเสร็จงานแล้วเราจะขับไปแบล็กวอเตอร์ไหม
then we go back to Blackwater to collect. How many times you gonna ask the same question, Micah?
กี่ครั้งแล้วที่นายถามแต่ คำถามเดิมอยู่นั่นแหละไมก้า
That's a lot of damn money to leave sitting for too long.
ก็เงิน ทั้งหมดมันอยู่ที่ นั่นนี่หว่า
It would be crazy to go
คงบ้าไป แล้วถ้าคิดกลับไปตอนนี้
Will be swarming with Pinkertons.
ที่นั่นมีแต่พวกพิงเกอร์
We go back when I say we go back, and that's the end of it.
เราจะกลับไปก็ต่อ เมื่อฉันเป็นคนสั่ง ก็แค่นั้น
The money's safe.
เงินปลอดภัยดี
You'll just have to trust me.
เชื่อใจฉันได้
And if the O'Driscolls are right,
ถ้าพวกโอดิสโก้มันคิดถูก
there'll be a stack of railroad bonds on this train.
มีพันธบัตร เป็นปึกอยู่บนรถไฟนั่น
Good money,
เงินดี เลยแหละ
once we work out how to cash them.
เราไปขายได้
Now everyone, shut up
ทีนี้ก็หุบปากซะ และมีสติกับ
and get your mind on the job at hand.
งานตรงหน้า ฉันขอละ
Come on. There's the water tower.
แทงน้ำอยู่นั่น
Hold up here on the ridge.
เราอยู่ตรงหน้าผานี่นู่นไงแทงน้ำ
Oh?
อ่า cutscene
Is Bill there?
นั่นบิลใช่ไหม
Yeah. You want to head down, see how he's getting on?
ใช่ นายอยากลงไป ดูไหม ดูซิว่าได้เลือกยัง โอเค ให้ผมลงไปดูไอ้บิล ไปละกูวิ่งละครับ จอมันฉีกๆนะเมื่อกี้ ผมไม่ได้เปิด V-Sync ไปวันเนี้ย ไปละวิ่งข้ามไปตรงนี้ บิวพี่มาแล้วพวก เอาวิ่งไปดิ หยุดวิ่งทำไมล่ะไอเธอร์
How you getting on?
นายเป็นไงบ้าง ดี
I'm okay.
โอเค แน่ใจนะ
Of course.
แน่สิ
Can I help a little?
ใช่ช่วยไหม
All right.
ก็ได้
Go ahead and set up the detonator by those rocks over
ตรงนั้น แล้วก็ ตั้งจุดระเบิดไว้ตรงหิน นั่น
Okay, sure.
there. Now just unspool the wire and then attach it to said detonator.
โอเค จากนั้น นาย ก็ ยึด สายไฟ ขันเข้ากับตัวจุดระเบิด นี่เหรอ ยกมา โอเค ไปตรงหิน อ่ะ ตรงนี้แหละ โอเค กดตัวไหนวะเนี่ย มันไม่บอก เอา มันไม่มีปุ่มกดไว้กดตรง ไหน
Train'll have been and gone if you don't hurry up.
เร็ว เข้า เดี๋ยวรถไฟก็ไปก่อนหรอก โอเค กด Y เสร็จเอ้ย
Okay, this is good.
โอเค ใช้ได้ละ
All right.
เอาละ
That should do it.
นี่นายจะใช้ได้แล้ว นายไป รอกับคนอื่น
You head back up to the others.
ที่เหลือ
I got
ตรงนี้ฉันจัดการเอง โอเค มันไม่ขึ้นปุ่มให้กดไง ปุ่ม โอ้โหตั้งนานเมื่อกี้ ตอนนี้อยากบอกว่าชักจะอดใจไม่ไหวละ เตรียมตัวลงมือไว้ และจำที่วางแผนไว้ พวกนายทุกคน
No mistake.
อย่าทำพลาด
What's going on? He says all fine.
เป็นไง บ้าง เรียบร้อยดี
We'll soon find out.
อีกเดี๋ยวได้รู้กัน
Everything okay?
นายโอเคไหมล่ะ
I think so.
คิดว่านะ
Okay, cover your faces.
โอเค
Train should be here any minute.
ปิดหน้านายซะ รถไฟกำลังมาละ ปิดหน้า อ๋อ นี่ไงผ้าปิดหน้า โอเค ปิดหน้าเรียบร้อย รถไฟมาแล้ว
Gentlemen,
สุภาพบุรุษ
it's time.
ถึงเวลาละ
Good luck,
โชคดีทุก คน
all of you. You all know what to do.
ทุกคนรู้แล้วว่าต้องทำอะไร เอาละระเบิด เตรียมตัวสับ
Here we go.
ชัวอ้าวชิบหายระเบิดด้าน อ้าวไม่ระเบิด เวรละ
Oh, you have got to be kidding me.
ต้องล้อกันเล่น แน่ๆ
Where did you find that You said it was fine.
ไหนนายบอกว่าเรียบร้อยความผิดผมเอง
You're pathetic.
เร็วเข้า หมายรู้มันทุเรศรู้ตัวไหม วิ่ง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  โอเคอาเธอร์หยิบปืนไรเฟิลติดตัวมาอยู่นะครับ ก็ยังดี
Here we go.
ไป เออ เอาไอ้นั่นตกไปละ ดึงฉันหน่อย
Help!
เออมาแล้ว
I'm slipping!
โอเคดึง
Hey, down here!
กดตัวไหนวะโอเค
I got you.
มันไม่ขึ้นปุ่มสอนไง โอเค
Yeah, you're okay.
โอเคนายไม่เป็นไรตอนนี้เรา
Let's go slow this
ต้องรีบไปหยุดรถไฟนี่ก่อน
Where's Javier?
ฮาเวียอยู่ไหน
He fell.
ตกลงไปแล้ว
Others will get him.
คนอื่นจะช่วยเขาเอง โอเคจัดการเลยไมก้า
We need to stop this train.
แล้วเข้า พวกเราต้องหยุดรถไฟ
There's another guard up ahead. You want me to take him?
โอเคกูจัดการเอง เอา โอเค เรียบร้อยแม่งมันรู้ตัวละ ไรเฟิลมา เรียบร้อย เหลืออีกป่ะ
We best get up there.
ลงไป
Do not let them stop this train.
อืมลุยไป นายเป็นไงบ้าง ฉันโอเคดี
I got these sons of bitches.
เรียบร้อย
Far enough, you son of a bitch.
อืม
How you doing
พวกนี้มันกระจอกจังเลยโอเคเลนนี่โอเค
If we don't stop this train soon, the other boys will never catch us.
ถ้าเราไม่ หยิบหยุดรถไฟคนที่ เหลือจะตามมาไม่ทัน
I know, just stay calm.
รู้นะใจเย็นๆวัด ไอสัตว์เฮ้ยมันดัก สลัดกดบี แล้วหมวกผมหายไปไหนแล้วตอนนี้
I ain't got a clear shot.
อืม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 โชก โชก โยนมันลงรถไฟไป เออ เรียบร้อย หมวก
I'm going up. We have to stop this train.
ฉันกำลัง เข้าไป ต้องรีบหยุดรถไฟ โอเค ตรงนี้อ่ะ เอา เข้าไป โอเค ไมก้าหยุดรถไฟเรียบร้อยครับ อ่าโอเค เอายังไม่หมดอีกเหรอ
Shit, more guards coming out of the train car.
พวกกาดกำลังออก มาจากรถไฟ
There better be some money at the end of this.
เรียบร้อย
All these bastards must be guarding something.
โอเคพวกนี้ต้องเฝ้าอะไรสักอย่าง
We need the car at the back, right?
Yep, keep pushing on.
หัวแตก ไหนวะ เรียบร้อย
Still okay?
ข้างบน โอเคอยู่ใช่ไหม
I think so.
Good.
ฉันคิดว่านะ
Damn!
โอเคเว้ยมันมาเป็นกองทัพเลย
Doing good, kid.
มันเป็นใครวะ
Where the hell are the others?
ไม่โดน
Damn it!
ป้าจริงนึกว่าพวกมันออกมากันหมดแล้วสิ
You're gonna get out of
รอที่หินนี่ก็แล้วกัน
I know we are. Hey! There's the
เรียบร้อย เรียบร้อย โดนหิน โดนหรือเปล่า ผมยังใช้เดดไอ <laughs> ยังไม่คล่องนะครับ บอกเลย เพราะว่าไอ้นี่อะไรนะ มันใช้จอยเล่นผมไม่ค่อยถนัดเท่า ไหร่
Good shooting, kid.
แต่ก็ลองหัดอยู่
Now why the O'Driscolls brought so many boys up here for this.
โอเค
Arthur, get over here.
อาเธอร์ มานี่เร็ว เออกำลังไป
You two all right?
นายสองคนไม่เป็นไร นะ
Yes, let's get the money and go.
โอเคให้รีบเอา เงินไปแล้วก็รีบไป
We got some fellas holed up in this last car.
เรามีพวกกาดหลบอยู่ข้างในข้างบน
Shit. What are you boys planning on doing in there?
เวรจริง พวกนายมี แผนจะทำอะไรอยู่ในนั้น
Listen to me.
ฟังฉันให้ดี
We don't want to kill any of
เราไม่ได้ตั้งใจจะมา ฆ่าพวกนาย โอ้แต่มันฆ่าไปเยอะแล้วนะดัด
you. I give you my word, but trust me, we will.
ฉันให้ สัญญา เชื่อฉันเถอะ ฉันรับปาก เราทำหารให้เลวิทิสอะไรสักอย่างไม่เอานะ
Come on, boys.
พวกเรารับคำสั่งมา
You asked for it.
โอเค พวกแกวอนหาเรื่องเองนะ
Opening this door.
Four,
สี่ สาม
three, two, one.
สอง หนึ่ง
Seems our friends gone deaf.
สงสัยเพื่อน เราจะหูหนวกซะละ
Wake 'em up a little.
ต้องปลุกกันซะหน่อย ปัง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  โอเค ไม่โดนอะไรเลย แกไม่มีทางเข้ามาได้ หรอก
That's enough.
ไฟดับปะวะ
Mister Williamson, get Mister Morgan and Mister Smith some dynamite.
ดับอยู่นะ
You two boys go blow that door open.
โอเค นายสองคน เอาระเบิดไปไว้ที่ประตูนั้น
Now, don't matter too much to us,
ทีนี้ ไม่ต้องสนใจพวกเราก็ได้
but you boys in there
แ ต่พวกนายที่อยู่ข้าง ในนั้น
might want to take a step back.
อาจจะอยากถอยออกมา โอเค ถอยออกมา กูจะจุดระเบิด เอาผมยังไม่วางระเบิดเหรอ โอเค มันไม่ขึ้นปุ่มสอนผมเลยก็งง
Seems good enough.
ดูดี ใช้ได้
Now light the fuse.
ทีนี้จุดไฟ ถอยออกมาพวก เอาละ ดีๆ
Let's do this then.
จัดการเถอะ โอเค เอาไงต่อทีนี้ เอาละเร็วเข้าออกมา
Come on out here. We don't want to kill you.
เราไม่ได้มาฆ่าพวกนาย เราแค่มาปล้น
Boss. Get on up there.
ขึ้นไปดู
Search that train.
คนรถไฟให้ทั่ว โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน ไป ขึ้นไปดิอาเธอร์ มึงรออะไรเนี่ย โอเค
Look at this place.
ดูนี่สิ อย่างกับราชวัง
<laughs> It's like a palace.
Now I've seen everything. Oh, you two got the safe?
โอเค นายสองคนดูเซฟ
I'll search the rest.
Oh, yes.
ฉันจะตรวจดูทางนี้
Should be easy as cake.
โอเคง่ายเหมือนปอกกล้วยอะนะ
What's your name?
You're just gonna stand there, kid. Pour me some brandy, will you?
นี่คืออะไร
Parched.
Shut up. Me and Arthur did all the work.
ซิก้า
Yeah, kid did good.
สูบได้ปะวะ ไม่ขึ้นนะ ครับ
Rushing to jump on that train.
อันนี้น่าจะเป็นเหล้าหรือ เปล่า
I'll give you that.
รับมา บรันดีคุณภาพ
Okay. See if we can get this open.
อันนี้อะไร
Come on.
เร็วเข้า
Come on.
อ่าน
Getting there.
แม่งขึ้นเป็นภาษาอังกฤษซะด้วย ไม่อ่านละ
Ah. Ah. There. See? That's how it's done. Shit. Just a pile of papers.
ทางนี้มีซิก้านะครับ
Bonds?
เก็บมา
I don't think so.
ค้นตู้
Here. Make yourself useful. At least we all know you can read.
Give me those.
อะไรวะนะซิก้า ก็ทางนี้
Railroad contracts,
ไอ้ตู้เซฟว่ะ
invoices, blah, blah,
Now, this looks actually...
เปิดดิ
blah. You got anything?
Not really. Sugar imports from the Spanish West Indies.
อะไร อะ
A lot of sugar. Some
Think I got him.
พันธบัตร
Well, thank God.
เยี่ยม ขอบคุณพระเจ้าเลยเข้า
What did you find?
นายเจออะไรบ้าง
These
เจอนี่
bonds. They worth anything?
พันธบัตร มันมีค่าไหม
Oh, sure.
แน่นอน
Bearer bonds.
พันธบัตรสั่งจ่ายได้ทุก
I think we could probably sell these pretty easily.
อย่างฉันคิดว่า เรายิ่งจะขายมันได้ง่ายเลย
Well
ดีมาก
done. Now, would you get rid of all of this?
แล้วจะให้จัดการนี่ไหม
Train?
รถไฟเห รอ ใช่ เอามันออกไปจาก
Yeah, get it out of here.
นี่
About them.
แล้วพวกนี้ล่ะ คิดว่าไง
No.
ไม่รู้ดิ
It's up to you.
แล้วแต่นายเลย
Kill them, leave them here, take them with you on the train.
ฆ่ามันทิ้งมันไว้ ขึ้นรถไฟไปกับมันก็ได้
Just make sure they don't send no folk after us.
แค่แน่ใจว่า มันจะไม่ส่งคนมาตามล่า
Okay.
เรา
See you back at camp.
เจอกันที่แคมป์
When you get back,
พอนายกลับ มา
we'll be moving on. The rest of you, let's ride!
เราจะออกเดินทาง พวกนายที่เหลือ ไปกันได้ เอาละเอาไงดีวะกู เหมือนจะฆ่าก็ได้นะครับ หรือปล่อยก็ได้
Okay.
ปล่อยดีกว่าคนดี
Get on the train, quick.
<laughs> ขึ้นรถไฟไป เร็ว ทั้งหมด
Any bright ideas, I kill all three.
อย่าเล่นตุกติก ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งสามคนทำตัวดีๆ
Behave. Come on,
ไปดิ
move! If I hear so much as a footstep from this car, you'll end up like all your friends out here.
ฉันได้ยินเสียง ใครเดินมาที่นี่ นายได้ไปเฝ้ายมบาลแน่
We won't tell a soul, I swear.
พวกเราจะไม่บอกใคร สาบานได้
Get a move on.
รีบไป โอเค ทีนี้ต้องไปทางโน้น แล้วหมวกผมหายไปไหนวะเนี่ย เตะศพ เตะศพ รายละเอียดดีครับเกมนี้ ขึ้นนี้ได้ปะโอเค แล้วก็เดินเครื่องรถไฟ หมวกหายเฉย โอเค เป็นคนดีซะละ <laughs> ปล่อยไปซะหมดเลย เห็นแก่พระเจ้าเถอะวางหนังสือแล้วรีบมาช่วยทางนี้ โอ้ แมรี่เบธ โอเคหาเธอกลับมาถึงแคมป์แล้ว
So, we getting out of this hellhole?
แล้วเรากำลังจะออกจากกลุ่ม นรกนี่ใช่ไหม
We're gonna try. Weather seems stable.
ต้องดูสภาพ อากาศ หิมะ
And we just robbed the Leviticus Cornwall train.
และพวกเราก็เพิ่ง ปล้นรถไฟของพวก นั้นไป
We got money in our pockets.
พวกเรามีเงินในกระเป๋าแล้ว
The worst is behind us, gentlemen.
จะอะไรก็ช่างสุภาพบุรุษคำถามคือ
So the question is, where now?
เราจะไปไหน
I know this country a little. I told you we should set up camp in Horseshoe Overlook near Valentine.
ฉันรู้จัก ประเทศนี้ฉันบอกแล้ว เราควรตั้งแคมป์ ฮอลวูด
We'll be able to hide out there no problem as long as we keep our noses clean.
หรือ ใกล้อะไรสักอย่าง พวกเรา กบดานอยู่ที่ นั่นได้ ตราบใดที่เราไม่ แกว่งเท้าหาเสี้ยน
Well, then let's go. Clean noses and everything else.
งั้นก็ไป ไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนอะไร นั่นอาเธอร์นายไปคันนั้น
Arthur, you're in that one. Bring Hosea.
โฮเซ่ไป ด้วย
I know you two like to talk about the good old days and what's gone wrong with old Dutch.
ฉันรู้นายสองคน ชอบรำลึกความหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับตาแก่นั้น ไป ออกเดินทางแล้วครับ คัดซีนเหมือนเดิม ไปหาที่กบดานกันนะครับ ช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปพลางๆก่อนนะครับผม ออกจากแดนหิมะกัน เข้าเขตป่าละ น่าจะออกจากเขตหิมะแล้วนะครับตรงนี้ หิมะเริ่มไม่ค่อยตุ้ย
Lenny!
หิมะเริ่มไม่ค่อย ดีละ
Micah, get over here!
ขยับมานี่เลนนี่ไมก้า
Yes, boss. You two ride up ahead, make sure there's no surprises.
ครับบอส นายสองคนล่วงหน้าไปก่อนดูให้แน่ใจ ว่าไม่มีอะไรสักอย่างข้างหน้า
We've had enough of those.
Me with the boy?
ผมกับไอ้หนูเนี่ย นะ
Just go.
ไปเถอะ
Come on, kid.
เร็วเข้า
You can buy me a whiskey.
นายต้องเลี้ยงเราฉัน ให้ไมก้ากับไอ้เลนนี่มั้งเมื่อกี้ เออล่วงหน้าไปดูข้างหน้าก่อนนะครับ โอเคไม่มีหิมะละ น่าจะถึงเวลาต้องบังคับละ
Come on, we're falling behind.
โอเค ไป น้ำตก วิวตรงนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
Get us out the stream.
ออกจากน้ำ น้ำน้ำเชี่ยว
Gotta keep us moving. The car.
ค่อยๆเคลื่อนไปใจเย็น What
Shit!
ไอสัตว์
Okay,
โอเค
let's take a look.
ลงไปดูกัน
You all right back there?
ข้างหลังนั้นโอเค ไหม
Everything look all right?
ดูเหมือนทุกอย่างโอเคไหม ล่ะ
What's going on?
เกิดอะไร ขึ้น
Ah, I broke the goddamn wheel.
ล็อก เกวียนหลุด
All right,
เอาละ ลองซ่อมดูดิ
let's get it fixed.
You need help?
ให้ช่วยไหม
I reckon we can handle it.
ฉันว่าเราจัดการเองได้นะ
All right, Charles, you and me hold the thing Up while you try and put the wheel back on, Arthur.
โอเค
Still strong enough to hold up a wagon?
Shut up.
I'm just saying.
โอเคไป
Say less.
ล้อเกวียน โอเค
Pick the wheel up.
ใส่ล้อเข้าไป อืม อือดัน
Nearly there.
ดันใกล้แล้ว นั่นไง ได้หรือยังวะ
See?
โอเค เห็นไหม
You ain't so useless after.
คุณก็ไม่ได้รับประโยชน์สักหน่อย
Not quite.
ก็ไม่หรอก เฮ้ยใครวะน่ะ ข้างบนนั่นใครวะ ตาแก่นั่นเห็นหรือเปล่า
What do you think?
คิดว่าไง
If they wanted trouble,
ถ้าพวกเขาจะสร้าง ปัญหา
we wouldn't have seen them.
เราไม่ทันเห็นหรอก ใครวะ
Poor bastards.
พวกขมขื่น
We really screwed them over down here.
พวกเราทำ มันแท้
Come on, let's not push our luck.
ๆมาเถอะ อย่าไปเสี่ยงเลย
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
Well, get in.
ก็
I'll tell you.
ขึ้นมาแล้วฉันจะเล่าให้ฟัง โอเคไป ขับ ต่อ
Not too far now.
อีกไม่ไกลละ
Down this trail.
ขี่ตามทางไปเรื่อยๆตามแม่น้ำนี้
We'll follow the river, then
ไปแล้วตัดสายเข้าข้างใน
cut left inland.
There you are, brother.
อย่างนั้นแหละพี่ชาย
Head in there. You follow the track for a bit.
ตรงไปข้างหน้าตามรอยเกวียนไป
Thanks.
ขอบใจ
Hey, slow up.
เอ้ยช้าหน่อย
Jump on.
ฉันไปด้วย ใครวะ ใครวะ พวกเราใช่ไหม
Okay, let's go.
ต้องไปทางนี้นะครับ
Any trouble getting in here, Javier?
ผมเลยทางมา
Nope. It went well.
เมื่อกี้
This is a good spot.
Excellent.
เฮ้ย ทางนี้นี่ว่ะ
I think this'll work for us, Arthur. For now, anyway.
โธ่ อะไรของกูครับเนี่ย ไปทางนี้ เข้าเส้นทางในละรอยเกวียน ผมไม่เห็นรอยเกวียนเลยตอนนี้ โอเคขี่ไปทางนี้ก่อนก็แล้วกัน อ๋อโอเคนั่น ไงเจอละ
Here we are, gentlemen.
เราถึงแล้วสุภาพบุรุษ
Home sweet home.
บ้านแสนสุข
You weren't wrong, Hosea.
นายคิดไม่ผิดเลยโฮเซ่ที่นี่เยี่ยมไปเลย
This place perfect.
I hope so.
หวังว่างั้นนะสุภาพบุรุษ
Gentlemen,
พวกเรารอดแล้ว
we have survived.
For now.
สำหรับตอนนี้นะ
It is time to prosper.
ถึงเวลาฉลองแล้ว
Arthur and I were about to prosper in Blackwater.
อาเธอร์ กับฉันกำลังไปได้สวยที่แบ็ควอเตอร์
We were onto something big.
เรากำลังมีแผนใหญ่
Then Micah got you all excited about that ferry, and here we are.
จากนั้นไม ก้าก็ล่อให้ นายไปปล้นเรือ แล้วก็ลงมามาลงเอยที่นี่
We have all made mistakes over the years, Hosea.
ใครๆก็ทำผิดพลาดทั้งนั้นโฮ เซ่
Every last one of us.
ทุกคนไม่ว่าใคร
But I kept us together,
แต่ฉันก็รวมทุกคนไว้
kept us alive,
ช่วยให้เรายังไม่ตาย
kept the nooses off our neck.
I guess I'm just worried.
ฉันก็แค่เป็นห่วง
I ain't got that long, Dutch.
ฉัน ก็
I, I want folks safe before I go.
ฉันอยากให้ทุกคน ปลอดภัย
Me too. And now we are stuck
ฉันก็ด้วย ตอน นี้เรามา
east of the Grizzlies and out of money,
ที่ กริซซี่ เงินก็ไม่มี
and a long way from a dream of virgin land in the West.
นี่มันห่างไกลจาก ป่าดงดิบ
I know,
ฉัน รู้พี่ชายแต่พวกเราก็ปลอดภัย
my brother, but we are safe.
ดี
We make a bit of money here.
เรา หาเงินได้จากที่นี่
Then we move again, head out around them, be west of Uncle Sam.
อ้อมไป อยู่ทางฝั่งตะวันตกของ ประเทศ
In a few months, buy some land.
หลังจากนั้น สองสามเดือนก็ซื้อ ที่ดินสักที่หวังว่างั้นนะ
I hope so. Would you just look
นายมองไป รอบๆดิ
around you? This world has its consolations.
โลกใบนี้น่า อยู่แค่ไหน
Gentlemen,
สุภาพบุรุษ
I'm going to head into the local town and, uh, you know,
เราจะเข้าไปใน เมือง แล้วก็
see if I can strike up a little business.
ดู ว่า ตั้งตัวกับธุรกิจเล็กๆได้ไหม
Of course, Herr Strauss.
แน่นอน
I prefer robbing banks to usury.
ยังไง ฉันก็ชอบปล้น ธนาคารมากกว่าอยู่ดีอะ
Seems more dignified somehow.
ดูมีสง่าราศีมากกว่าเยอะ
Now,
เอาละทุกคน
everyone, put your tools down for a moment.
ช่วยวางทุกอย่างลงสักครู่
Come on, gather round. Quickly now.
แล้วมา ล้อมกันตรงนี้หน่อย
I know that things have been tough,
ผมรู้เรา ผ่านเรื่องแย่ๆกันมา
but we are safe
แต่ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว
now, and we are far too.
แต่ฐานะ เราก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
So it is time for everyone
ถึงเวลาที่ทุกคนต้องช่วยกัน ทำงาน
to get to work.
Get to work, but stay out of trouble.
หางานทำแต่อย่าสร้าง ปัญหา
Remember, we are itinerant workers.
จำเอาไว้ พวกเราเป็น แรงงาน
Laid off when they shut down our factory to the north.
ถูกออกจาก งานเพราะโรงงานทางเหนือ
Get out there and see what you can find.
ถูกปิด ทีนี้ออกไปซะ ดูว่าจะเจออะไรบ้าง
Uncle, Reverend Swanson, no more passengers.
ตาเท่า เลิกอู้งานได้แล้ว
It is time
ถึงเวลาที่ทุกคนต้องตั้งตัวให้ได้
for everyone to earn their keep.
There is a town a little way down the track named of Valentine.
มีเมืองเล็กๆ อยู่เมืองหนึ่งตรงเข้าไป
Livestock town, all mud and morons, if I remember right.
ชื่อว่าวาเลนไทน์ เมืองค้าสัตว์
That seems a decent place to start.
อ่าเป็นที่ที่เหมาะจะเริ่มต้น
Uh, we need food.
แล้วก็เราต้องการอาหารเนื้อสัตว์
Real food. That means every day.
ในทุกๆวันใคร
One of you.
And remember,
สักคน และจำเอา ไว้
whatever it is that you find,
ไม่ว่าจะเจออะไร
the camp
ต้องมีส่วนแบ่งให้แค้น
gets its slice. Now be sensible out there.
เอาละ ไปได้ละ
Now, the girls have your tent ready, Mister Morgan.
เอาละสาวๆจัดเต็นท์ให้คุณแล้วคุณมอร์แกน
Come with me. You two will be ready shortly.
มากับฉันคุณสองคนพร้อม หรือยัง
Put you over here.
เราจัดไว้คุณตรงนี้
Sure, everything will be fine, Miss Grimshaw.
ผมแน่ใจว่า ทุกอย่างต้อง เรียบร้อย มิสเตอร์กิมชอ
It should be.
แน่นอน
Most of your stuff from Blackwater got saved.
ข้าวของของคุณเกือบทั้งหมด
Everything apart from my money.
ทุกอย่างยกเว้นเงิน โอ้
Remind me.
อย่าเริ่มเชียว เงินทองหาใหม่
You can always make more money.
ได้
We're gonna have to.
ต้องได้เยอะแล้ว
Miss Jackson, I've seen shit with more common sense than you.
คุณแจ็ค สัน เอาม้า
Do it properly.
ขี่ม้าไปทำปุ๋ย โอเค นอนโกนหนวด เปลี่ยนเสื้อผ้า หรือเก็บอาวุธในล็อกเกอร์นะครับ น่าจะเป็นตรงนี้แหละที่เป็นที่นอนเรา